สวัสดีค่ะแม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาดูดวง ประจำวันของคนเกิดวันศุกร์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ว่าดวงท่านจะเป็นยังไงจะดวงดีดวงร้ายหรือว่าจะร่ำรวยเงินทองจะมีทางอะไรเปิดทางหรือแก้ไขปัญหาชีวิตอย่างอย่างไรนะคะลวงดวงนี้เป็นดวงส่วนรวมนะคะ ไปดูว่าจะมีจะไปตกของใครไปโดนของใครทางแก้ไขเป็นยังไงนะคะของคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ เลือกไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ พ่อศิวะนะคะพ่อศิวะนะ ปกป้องคุ้มครองลงมาให้พรลงมาพ่อเตอยู่ในบารมีคนเกิดวันศุกร์เดือนพฤศจิกา เทพคือพ่อศิวะคุ้มครองนะคะ แม่สุรวดีนะคะ แม่สุรวดีเป็นตัวตนนะคะเป็นอยู่ที่ประจำตัวของคุณคือเทพผู้หญิงคือเทพแม่สุรวดีนะคะ ภูเขาหิมาลัยนะคะ ก็เหมือนเดิมพ่อศิวะคุ้มครองพระแม่สุรวดีเป็นคนที่เป็นคนที่ประจำคนเกิดวันศุกร์นะคะประจำเดือนพฤศจิกาเป็นคนที่ เยื่อ เป็นดวงที่คุณคิด อารมณ์ดีเยือกเย็นเป็นดนตรีนะในหัวใจของคุณนะคิดอะไรพยายามคิดสิ่งดีๆพ่อศิวะคุ้มครองนะคะ คนเกิด วันศุกร์นะคะ มีมีมีเทพประจำ เลยเลยเทพประจำตัวเนี่ยเขาอยู่ไม่ตรงกันใช้สติให้ดีตั้งให้ดีนะจะไปต่อให้คุณไปดูเดือนเกิดของคุณด้วยอย่าพลาดอย่าพลั้งนะอันนี้จะเปรียบเทียบถ้าจะเปรียบเทียบหมายถึงว่าอย่าผิดคือว่าเนี่ยคู่มาสับคู่นะคะคือสับคู่ คู่ของใครคู่ของมันอย่าไปเปลี่ยนคู่อย่าไปแยกคู่อย่าเอา นะอย่าเอาความสวยความงามหรือความดีความทำเหมือนหวานเสน่ห์ของตัวไปแย่งคู่ของใครนะคะของเทพของคนเกิดวันศุกร์ในเดือนพฤศจิกานะคะเพราะคุณนะอยู่ในภูเขาหิมาลัยถ้าคนคนไม่ได้เป็นอย่างนี้หมายตั้งสติเพราะเนี่ย คนสวย เป็นเปรียบเทียบอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพระแม่นะแต่เปรียบเทียบท่านเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์เยือกเย็นมีคู่อยู่แล้วมีคู่ประจำประจำโลกอยู่แล้วคือคู่ก็เป็นคู่ที่ยิ่งใหญ่ดวงก็เป็นคู่อยู่แล้ว แต่ว่า เปรียบเทียบว่าความสวยของเนี่ยเปรียบเทียบถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนว่า คุณเนี่ยคุณเป็นทวารมีเสน่ห์เนี่ยใช้มายิ้มเหมือนความมีเสน่ห์ของคุณคือการเยือกเย็นดีตีดีตีตีพินอะไรอย่างนี้นะคะเยือกเย็นในคุณใครเห็นจะต้องเหมือนลุ่มหลงคุณนะคะอันเนี้ยคุณเป็นผู้หญิง สามีไม่ได้อยู่ด้วยเพราะผิดผิดตัวเงี้ยนะผิดผิดองค์เนี้ยคือสามีไม่ได้อยู่ด้วยในตัวของคุณเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณอย่าเดินทางผิดนะหมายถึงคนเกิดวันศุกร์คุณอย่าเดินทางผิดนะเดือนพฤศจิกาอย่าไปหลงผิดอย่าไปหลงผิดคนใครเขาก็มาชอบเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวคุณจะเป็นคนคนเกิดวันศุกร์จะมีเสน่ห์ในตัวคุณอย่าหลงตัวผิดอย่าไปทำผิดถ้าคุณทำผิดเนี่ยภูเขาหิมาลัยนะคะภูเขาหิมาลัยที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณตกลงมานะถ้าคุณตกลงมาคุณจะลำบากอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นคุณเวลาคุณมีเสน่ห์คุณเห็นเนี่ยใครเห็นคุณอย่าไปเชื่อในเสน่ห์นั้น คุณมีพ่อศิวะเป็นที่ตั้งเทพแห่งคุมทุกเทพ นะท่านคุมท่านท่านคุมคือมีเทพแห่งผู้ยิ่งใหญ่เปรียบเทียบอาจจะไม่ใช่พ่อศิวะอะไรก็ได้คือเปรียบเทียบอยู่อยู่ในชั้นเทพผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยเหมือนเปิดทางให้คุณคุณถ้าคุณเดือดร้อนอะไรคุณก็ขอพรหมายถ้าดวงคุณตกเนี่ยภูเขาหิมาลัยเขาบอกให้คุณสะเดาะเคราะห์ขอขมาอย่าให้ตกนะคะคุณต้องสวดมนต์ขอขมาเนื้ออะไรแล้วแต่คุณก็จะทางพ่อศิวะจะได้เปิดทางให้เหมือนท่านอยากจะช่วยเราก็ช่วยไม่ได้ถ้าคุณไม่ขอขมานะคะคุณอย่าทำตัวคนเกิดวันศุกร์นะคุณอย่าทำตัวให้คุณตกได้เพราะภูเขาหิมาลัยถ้าตกแล้วมันก็จะเหมือนตกลงมาเพราะฉะนั้น ในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะต้องไหว้พระสวดมนต์นะแต่สวดมนต์ต้องมีจิตใจทำใจให้สะอาดทำใจให้สะอาดแล้วชีวิตคุณจะได้ไม่ตกยังไงก็ประคองให้ได้เพื่อให้ยืนอยู่บนเขาคุณเคยดีอยู่แล้วคุณก็จะดีตลอดไปหรือว่าคุณที่ลำบากเนี่ยคนที่ลำบากอยู่นะคะปัญหาชีวิตที่คุณกำลังจะหาทางออกเนี่ยคุณเหนื่อยหน่อยเพราะภูเขานี่ลูกใหญ่ฝัดคุณจะตะกายไปถึงนี่หมายถึงคนที่ว่า ลำบากคุณพยายามตะกายเนี่ยมันหนักเหลือเกินใช่ไหม ภูเขาลูกนี้มันหนักเหลือเกินเนี่ยคุณจะปัดตะกายไปถึงเนี่ยฝัดจะถึงยอดได้มันก็ลำบากแต่จุดเด่นของคุณนะถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็เป็นคนหล่อเป็นคนมีเสน่ห์เป็นผู้หญิงก็เป็นคนมีเสน่ห์คนหลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณมีเสน่ห์ใครเห็นใครก็ชอบเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ชีวิตทางที่ถูกเพราะฉะนั้นพ่อศิวะจำศีลนะทางที่คุณจะไหว้ได้ขอพร คุณก็ไหว้พ่อศิวะนะเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบาอะไรอย่างเงี้ย คนที่แบบว่าดวงเหมือนว่าชีวิตของคุณก็แย่อยู่แล้วคุณอยากจะอยู่ที่สูงอะขึ้นก็ลำบากเพราะมันเป็นภูเขาลูกใหญ่นะคะแต่ถ้าคนอยู่ที่สูงแล้วถ้าคุณทำไม่ดีถ้าคุณตกอ่ะมันตกแล้วมันลำบากเลยนะคะนี่ไม่เกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือความตายนี่อะไรหมายถึงชีวิตจะเหมือนโลกส่วนตัวของคุณเนี่ยเหมือนจิตใจเหมือนโลกส่วนตัวอะไรของคุณนะเขาบอกคนเราอ่ะเหมือนเราทำงานเราเป็นเจ้าคนนายคนอยู่แล้วอยู่ดีๆโดนปลดกลางอากาศอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเคยเป็นคนเด่นคนดังดีเงี้ยแล้วคุณมันเรื่องไม่ดีเปิดมันก็จะล่วงขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นว่า คนเกิดวันศุกร์เนี่ยต้องไหว้พ่อศิวะไหว้แม่พระสุรวดีหรือว่าไหว้เทพผู้หญิงทุกพระองค์นะพระไหว้พ่อศิวะไหว้เทพผู้ชายพ่อพิฆเนศเป็นตัวแทนของเทพ เป็นตัวแทนของเทพเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบานะคะของคนเกิดวันศุกร์ค่ะใช้ชีวิตอย่างมีสติตั้งสตินะคนที่แบบว่าทำใจให้สะอาดคุณก็จะไม่ร่วงจากเขานี้ได้นะคะแต่ถ้าคนวาสนาไม่ดีคุณพยายามจะขึ้นเขาเนี่ยมันเขาจะเปรียบเลยเขาหิมาลัยเนี่ยใหญ่มากคุณขึ้นยากนะคะขอให้โชคดีค่ะ